หนูไปขอว่าให้หนูถูกเลขหนูก็เลยถูก ต่องวดฝันวันที่1ก่อนเลขจะออก
เป็นคนบอกบ่หรือว่าเป็นมีเสียงหรือจังใด
บ่จ้ะเป็นกองสลากเลยจ้ะ
โอ้ประกาศเพิ่นประกาศออกมาเลย
เลขออก13จับโทรศัพท์ว่าสิมาซื้อมันซื้อบ่ได้แล้ว
มันหมดเวลา
แม่นจ้ะมันเลยบ่ออก หนูคิดว่ามันจะออกงวดนี้ แล้วหนูก็เลยไปจุดธูปหมู่บ้านหนูได้931จ้ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
อ้าวน้องเกดได้ยินว่าฝัน ดีฝันเด็ดว่าติ
ยังบ่ฝันจ้ะแต่ว่าได้เลขถูก
ติ เอาแนะนำตัวสะก่อนก่อนอื่น
สวัสดีค่ะน้องเกดพารวยค่ะฝากช่องด้วยค่ะ
ค่ะ
บ่แห้งก็นี่บ่ได้บ่ได้ยิน
จะแซวน้องหลายเขาเคินเขานั่งไห้ดิ งวดที่ผ่านมาน้องฝันว่าพญานาคบ่
แม่นจ้ะพญานาคมาบอกเลข169จ้ะ มันออก66กลับหัวกันจ้ะ
แล้วน้องเกดไปกลับมันบ่
แม่นจ้ะหนูไปกลับเพิ่น
กลับฝันว่าพ่อมา
พ่อมาหาอยู่บ้าน
บอกขอเสียงแห้งๆอีกจักหน่อยนะเด้อ
พ่อมาหาอยู่บ้านจ้ะบ้านเลขที่199หนูก็เลยกลับไปซื้อ6699จ้ะก็เลยออก66หนูไปบ้านเจตังหนูไปฝัน
ค่ะ
ว่าเห็นพญานาคมาบอก แล้วหนูบ่รู้พร้อมว่าเฮียนเรามีพญานาคเพิ่นบูชาพญานาคมาไว้
ค่ะ
บ่ได้บอกเพิ่นว่าไปนอนอยู่นั่นแล้วบัดนี้ก็เลย กลับมาจาก เที่ยวแล้วจ้ะ ได้ฝันว่ามีพญานาคมาบอก169องค์สีดำกับสีเขียว
ค่ะ
วันนี้ตื่นเช้ามาหนูเลยถามว่าอยู่นี่มีพญานาคบ่เพิ่นเลยว่ามี หนูเลยว่ามีองค์สีดำกับสีเขียวบ่ เพิ่นเลยถามหนูว่าคือรู้หนูฝันเมื่อคืน
อืม
เลยว่ามีองค์สีเขียวกับสีดำ
ค่ะ วันนี้ก็ น้องเกด ก็เลยแปลงตัวเลขเนาะแต่ว่าที่นำเสนอ FC เพิ่นบ่ได้แปลงให้ FC
แม่นจ้ะ
แต่มีแต่เว้า
มี
บ่ได้เขียน
แม่นจ้ะ
แต่เจ้าโตเพิ่นได้โซ่
หนูไปขอว่าให้หนูถูกเลขหนูก็เลยถูก
อืม
บ่เคยซื้อหลายบ่
บ่เคยซื้อหลาย แล้วหมู่บ้านหนูไปหนูก็เลยไปจุดธูปขอ ได้ตัวเลขมาจ้ะ
วันนี้ตอนไปตำหนักอาจารย์น็อตไปเห็นองค์
ที่ฝันจ้ะ
ปุ๊ องค์ที่ฝันเห็นเลย
แม่นจ้ะแล้วหนูน้ำตาไหลหนูย่างผ่านซื่อ
ย่างผ่านกะน้ำตาไหลเลย
แม่นจ้ะหนูเลยเข้าไปเมือง แล้ววันนี้เพื่อนนั่นไปก่อนหนูหนูย่านหนูหลงทางหนูบ่เคยไปหนูนึกว่ามันใหญ่ไหมจ้ะ
ค่ะ
หนูก็เลยฟ้าวนำไปหนูว่าหนูสิกลับมาไหว้
อืม
แล้ววันนี้หนูก็เลยขอพรขอว่า ให้ซ่องหนูน่ะผ่านโฆษณา
อืม
มันติดแม่นบ่
แม่นจ้ะหนูถามเพราะยังมือสองมามันผ่านหนูขอพรนะ
อืม
แล้ววันนี้หนูไปจุดธูปบ้านเจตังจ้ะ ได้ตัวเลขมา
เลขที่ได้นี่คือเลขธูป
แม่นจ้ะ
บ่แม่นเลขฝัน
ฝันต่องวดนั่นเด้คือบ่ฝาก FC นำแน่
ต่องวดฝันวันที่1ก่อนเลขจะออก ฝันว่าเลขออก13ตัวเดียวจ้ะล่าง13เลยตื่นมาสิว่าซื้อมันบ่ทันแล้ว
มันออกแล้ว
มันออกแล้ว
เพิ่นก็เลยให้ต่อไว้บ่
แม่นจ้ะแล้วหนูก็เลยไปจุดธูป
ล่างพร้อม
บ่รู้จ้ะมันออกก่อนหมู่ไหมจ้ะหนูน่ะว่าล่างแล้ว
เป็นคนบอกบ่หรือว่าเป็นมีเสียงคือจังได
บ่จ้ะเป็นกองสลากเลยจ้ะ
อ๋อประกาศเพิ่นประกาศออกมาเลย
เลขออก13จับโทรศัพท์ว่าสิมาซื้อมันซื้อบ่ได้แล้ว
มันหมดเวลา
แม่นจ้ะมันเลยบ่ออก หนูคิดว่ามันจะออกงวดนี้ แล้วหนูก็เลยไปจุดธูปหมู่บ้านหนูได้931จ้ะ
ตัวเดียวกันก็นั่นกับเลขฝัน
931 931
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเนาะ
แล้วก็ไปขอพรปู่อยู่ตำหนักใหญ่เพิ่นไว้นำแม่นบ่ปู่ดำแม่นบ่
แม่นจ้ะ ขอให้ส่องผ่าน
กับปะผ่านอีหลี
ผ่านแล้วจ้ะ
ตื่นเช้าขึ้นมา
ตื่นเช้ามาผ่าน
จ้ะ
กดได้ตั้งใจ
สม
ขอปุ๊บได้ปั๊บ
รอบแรกหนูไปขอให้หนูถูกเลขหนูก็ถูกหนูบ่เคยถูกหลาย
คุณเจียถือกันแค่ซื้อจักบาท
5 บาท10 บาท
งวดวันที่ผ่านมาได้เท่าใด
ได้50 บาทจ้ะ
เออ
อันนี้ก็
931
ขดึบขึ้นเรื่อยๆวันนี้ก็ขดึบขึ้น
อืม ขอ
แต่งวดนี้น้องเกดมักตัวใดเป็นพิเศษ
มัก13นะเพราะว่าฝัน
ต้องวด
ฝันต่องวดจ้ะ
มาจุดธูปตรงกันอีก
แม่น
แต่น้องเกดนี่ได้ยินว่าถูกทุกงวดเลยแม่นบ่
ถูกอย่างเพราะว่าพ่อมาบอกถูก
ส่วนมากที่เป็นเลขถือทุกงวดนี่สิเป็นพ่อ
แม่นจ้ะ
บัดนี้งวดนี้พ่อมาไป
มาแล้วจ้ะพาไปกินข้าวอยู่หน้าซื้อ
พ่อเสียชีวิตแล้วบ่
เสียเราจ้ะแต่เราเสียเราสิมักมาบอกเลขหนูตลอด
อืม
สิมาบอกตลอดบอกตัวเดียว
ว่าแม่ ว่าสิขอสัมภาษณ์พ่อ
โอ้ยว่าสิกล้าไปอยู่บ่
ไปผู้เดียวรถ
พ่อเสียแต่โดนแล้ววะ
2 ปีแล้วจ้ะ
2 ปีแล้ว
แล้วเราก็มาบอกหนูตลอดแต่ว่าหนูบ่ค่อยมักซื้อเลข
อืม
ซื้อได้ละ5 บาท10 บาท
เด็กหน่อยอยู่คือว่า
แล้วหนูก็บอกแม่ซื้อตลอด
สามโต
บอกแม่ซื้อตลอดก็ซื้อน้ำตลอด
นี่แต่แม่ถือ
แม่นจ้ะ ห่วงแล้วห่วงแล้วอยากหนูมีเงินใส่แล้วก็มาบอก
เอาสามตัวด้วย
งวดนั้นก็มาบอก
งวด12ก็บอกตัวเดียวบ่
แม่นจ้ะ12หนูก็ไปซื้อ12ตัวเดียวบ่กลับพร้อม
อักถือกอยู่ผู้เดียว
เอ้าข่อยได้ด่าอยู่ตัว
เออเฮาไปนอนเฝ้าอยู่แต่แท้ก็บ่บอกเฮาแม่12ก็ได้
บ่
ไปนอนอยู่ตั้งบักหลายคืน
ว่าแม่นเพิ่นฝันนั่นคือ ฝันตอนจักโมงเกด
ช่วงใกล้เลข
เพิ่นนอนแต่มื้อเลขออกนั่นแหม
สิได้เลข
รับเพื่อรับหาหน้าที่อะเพิ่งเฮ็ดงาน พ่อมาบอกให้ไปซื้อเลข12หนูก็เลยไปซื้อ
เกือบบ่ทัน
แม่น
จังว่าบางหนึงเพิ่นว่า13บัดนี้มันบ่ออกเพิ่นก็เลยให้ตามนั่นล่ะ
แต่ว่าก็เป็นเลขบ่งาม
ตามร่องเบิง31มันตรงกับเลขปูจันทร์นี่ล่ะ
พ่อบอกตัวใดก็พ่องวดนี้
พ่อยังมาบอก
ยังบ่บอก
ก็
โอ้รอติดตามได้อพี่น้อง
เมื่อวันที่16
เมื่อวันที่16เพิ่นเคยบอกกลางเว้นมันบ่
บอกอย่างหนูเพื่อรับหาประมาณหา
เออต้องไปรับเด้อบัดนี้
แต่ก็จะปูดอกนาเพิ่นว่ะ
คือปูดงหน้าเพิ่น
เอาจริง ๆ นะปูดงนาเพิ่นวันที่1กับวันที่16ต้องไปนอน
ต้องไปนอน ปูดงหน้าเพื่อนเพราะว่าน้องเกียรติอยู่บ้านเดียวกับปูดงหน้าเพื่อน
ว่า
แม่
แล้วมีเส้นคือกัน
เลยมีเส้นที่กัน พอดเมื่อเลขออกนี่หมู่ไว้เฮ็ดงานเลย ไปนอนเดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นมาบอกเลขถือเลย
ก็ได้13มามือเลขที่ออกดูไปนอน
นั่น
โอ้ได้13
ได้แต่งวดที่แล้ว
ก็เลยสิน้ำงวดนี้
แม่นจ้ะได้จุดถูกได้พอดี
จุดทูบก็ได้อีก
จ้ะ
เป็นเลขตามเนาะ
ใส่ได้เขียนไปเลขน้องเกียรติ
มาไม่น้องเกดโซ่
น้องเกียรติสายปูดงหน้าเพื่อนอยู่บ้านเดียวกัน
สาย พญานาคลูกหลานพญานาค
ลูกหลานพญานาคนะครับ บอกตัวใดออกตัวนั้นงวดนี้
แต่ว่า
เอาตัวนี้ไปก่อนนะครับ
ขยายออกได้มันบ่
เดี๋ยวใกล้ๆวัน
อันนี้เลขทูปแม่นบ่
เลขทูบกับฟัน
ฟันนั่น13วงกลม
แต่ว่าเลขถูกหนังงาม
รอแป๊บนะครับ
แต่ว่า
หมุนมา
สาม
เก้านั่นก็คือกลับหัวหกให้พร้อม เพราะว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้กลับให้งวดนี้น้องก็เลยกลับให้ได้ยานมันเป็นครึ่งงวดก่อน
เอานิ่งก่อน
กันไว้
แม่น
กันไว้หลายอยู่งวดนี่
โอ้กันไว้เครื่องหนากระดาษเลยพี่น้อง กันคักกันแน่แต่ว่าสำหรับน้องเกียรติตัวเดียวเม็ดเดียว
วงกลม
วงกลมเลยนะครับ1331ไก่กับเรียกปูจันอยู่ด้วยนี่
แคปหน้าจอไว้เลย
63อายุข่อย
นั่น
นะครับเอา
3
เข้ากันเนอะ
ฝันได้13นะครับ
เตะใจเตะใจเบิกทรัพย์เลยที่บ้านนี่
อายุก็ดีได้นี่6336
ห้องไว้
บ่แม่น63 ปี
เบิกทรัพย์
ก่อนสิเว้าได้เว้าก่อน
ข่อยว่าสิว่าอยู่
ตกใจน่าเสียงเปลี่ยนแต่คันเว้าเรื่อง
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ
นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม
ขอบคุณน้องเกดนะครับ เดี๋ยววันอยู่ทั้งเดียว
ให้ไปติดตาม
ฝากเพื่อนเข้าไปติดตาม
ติดตามเพจจ้ะสางมาใหม่น้องเกดพารวยจ้ะ
น้องเกดพารวย
YouTube บ่มี
Facebook
ทาง Facebook ค่ะวราพรเสาดี